ได้แล้วได้แล้ว
ได้ไหมมุมได้ไหม
บะหมี่มาเฟียค่ะ
อาจารย์เบียร์
คาโบนาร่า spicy คา
อาจารย์เชิญครับ
เชิญตรงกลางเลย
โบนาร่า
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเผ็ดค่ะ
เอ๊ะ ไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ ลีน่าช่วยดูหน่อยได้ป่ะ ไกลมาก
เห็นไหมเห็นไหม มันไกลไงเพราะว่าโทรศัพท์เราใช้โทรศัพท์
แอบ
ไม่ใช่ค่ะ
มามี
ได้ยินเสียงพี่อ้นเหรอ พี่อ้นกำลังเมาใครอยู่อาจารย์เบียร์
ได้เจอกันสักทีรอบที่แล้วไม่ได้เจอ
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นแต่รูป
ไหนแล้วว่า
รอบที่แล้ว
เป็นไงคะ
รูปที่อยู่ที่ข้างผนัง
สวยเห็นไหม
สยดสยองมาก
อะไรครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ลีน่ามันไม่เต็มคน เดี๋ยวนะจัดมุมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวลีน่ามันต้องอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ อ่ะได้ไหมมุมนี้โอเค ได้เลย โอเคใส่ไมค์กันครบแล้วเนาะ
ช่วยเรียก
อ่ะ
ลีลาหรือ
วินาทีนี้โชคดีมากเลยที่อาจารย์เบียร์มา
ลีลาหรือดีนหรือใครให้หน่อยได้ป่ะ แม่บ้าน
จะได้สอนธรรมะพี่เป็ก
สอนธัญญาได้ไหมให้แบบว่า
อ่ะเรามาให้อาจารย์สอน
อาจารย์
<laughs> มันมีอะไรกันสอนเรื่องอะไร
ค่ะ
สอนเรื่องอะไร
ตอนนี้เป็นเพื่อนอะไรกันแล้วค่ะ
อุ้ยน้ำพริกหมูสับเฮ้ย ไอ้ของมึง
อะไรเพื่อน
<laughs>
เป็นพ่อกับแม่ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องจริงอาจารย์เบียร์
เห็นมีคนมาพูดกับอาจารย์ในไลฟ์สดว่ามีดราม่าอะไรกันแต่ก็ไม่รู้เรื่องมันดราม่าอะไรกัน
ใช่ เราไม่ได้ดราม่ามันคือเรื่องจริงเลยอาจารย์เรากลายเป็นพ่อกับแม่แล้วค่ะ
นะ
มันเป็นมาหลาย ปกติขอข้าวนิดนึง
<laughs>
ขอข้าวไข่เจียวจะกินกับน้ำพริกอาจารย์
อืม
ก่อนขายน้ำพริก
อาจารย์ สอนก่อนการน้ำพริกขอธรรมะหน่อย สอนธัญญาหน่อยว่า อย่าวู่วามมีอะไรอย่าวู่วาม
วู่วามเราปกติวู่วามไหม
ไม่ค่อยนะอาจารย์ถ้าเรื่องมันไม่แบบ
ไม่สุด
ไม่สุดเราก็ไม่วู่วาม
ยังไม่ชินอีกเหรอคำถาม ชินไหม
อะไรคะ
วันที่เราเลือกเขาอ่ะเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเขา จะทำไม่ดีกับเราไหม
วันที่เลือกเหรอ
รู้สิ
ไม่ ได้รู้สึกตอนนั้นไม่รู้สึก
รู้สึกว่าจะต้องเจ้าชู้จะต้องมีนอกมีในจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยรู้ไหม
ตอนนั้นไม่รู้สึกค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้สึกไม่ได้คิดว่าโอเคพอหลังจากแบบแต่งงานแล้วมันจะเป็นยังไงไม่ได้มองถึงแบบนั้น
แล้วรู้ก่อนหน้านี้ไหมเขาเจ้าชู้
รู้ตอนที่แบบ รู้ตอนคบไปสักพักอะรู้
อ๋อก่อนหน้านี้ไม่รู้
แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากแต่งงานเพราะเขาอยากอยู่อยากแบบมีคนเดียวอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
แต่เขาเรื่องจริงไหม เราอยากหยุดนี่คือเรื่องจริงนะในณเวลานั้น
คือมันสมองก็คิดอย่างนั้นแหละอาจารย์แต่ว่าไม่รู้ด้วยนะคนเรามันก็โชคชะตาพาไป
ถึงเวลาจริงก็คือสันดานเริ่มออก
ไม่อาจารย์แล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะช่วยเอาดวงพี่ไปดูหน่อยได้ไหมว่าจะทำยังไงให้พี่อ่ะ
ก็หมอดูก็บอกว่า
บอกว่าอะไร
เดี๋ยวอาจารย์เบียร์ได้
<laughs>
จะพึ่งหมอดูแล้ว
หมายถึงตอนแรกใช่ไหม
เนี่ยไม่หมายถึงว่าเนี่ยแหละล่าสุด
ล่าสุดนี่เหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
อะไร
มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้เพราะดวงเขาบอกไม่ได้เป็นเพราะสันดาน
อ่ะ น้ำพริกมีอะไรบ้างนะอาจารย์
<laughs>
อาจารย์มีน้ำพริกหมูสับด้วยเหรอผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ใช่เพิ่งขายเพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่วันนี้เองไม่นานนี้
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยมาก
จริงเหรอครับเฮ้ย
อันนี้อร่อยมากลองชิมได้เลย
ชิมสิ
น้ำพริกผัดหมูสับ
นี่
อร่อยสุด
อร่อยสุด
ราคาเท่าไหร่อาจารย์เบียร์
เราขายเป็นเซ็ตคู่ก็คือปลาสลิดต้มยำ1กระปุก
คู่แบบนี้เหรอ
เสร็จ
โอ้
แล้วก็ผัดหมูสับ1กระปุก
ต้มยำ
นี่เลยค่ะทุกคน
ราคา380บาท
วู
จากปกติราคา 409บาท
้ วู
ปลาสลิด
วันนี้
้
ต้มยำนี่กินเล่นๆได้ไหมอาจารย์
กินเล่นได้เลยอร่อยเป็นรสชาติต้มยำเลยลองกินดู
เหรอ
เอามาเก็บข้าวไข่เจียวข้าวไข่
อืม
ข้าวไข่เจียว
เจียว
หมูสับ
ก็ได้
เลิศ
นี่ หมูสับนี่อร่อยมากนะ
เลิศ
เคยกินไหม
ไม่เคยของอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองไหม
380 บาทนะคะได้แบบคู่นี้เลยคู่นี้เลยนะคะ อาจารย์ตอนที่มาเจอ
ปลาสลิดดีมาก
ก่อนมาเจอพี่เป๊กอาจารย์คิดว่าพี่เป๊กเป็นคนยังไงอะมีแบบในมโนไหม ว่าผู้ชายคนนี้ต้องนิสัยแบบไหน
อาจารย์ไม่รู้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ค่อยรู้จักเขาแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยรู้จักเพิ่งมารู้จักตอนที่เคยมีดราม่า
ค่ะ
กับคุณธัญญาเมื่อก่อนเนี่ย
อยาก
ค่ะ
เคยมี
สมัยเป็น10 ปีมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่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 สมัยก่อนนู้นอะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าดังจากดราม่า
ดังจากดราม่ารู้ว่าเป็นผัวอย่างเงี้ย เคยรู้แค่นั้นเลยแต่ว่าอะไรประวัติอะไรยังไงไม่ค่อยรู้มันรู้ทีหลังที่เขาเริ่มแบบเข้าสู่วงการ
อ
ในออนืไลน์อย่างเงี้ยอ่ะก็เริ่มติดตามเริ่มรู้จัก
ม
อืม
บ้างอะไรเงี้ยไปพูดคุยตรงนั้นตรงนี้อย่าง
อือหือ
หัก
เงี้ย
ค่ะอือหือ
กล้องมัน หักหน้ากล้องลงมานิดนึงกล้องสูงไป
ไกลเนาะ
ใกล้
เอามาสามคนนะเนาะ
ไกลไม่งั้นเราใช่เดี๋ยวมันเก็บไม่หมดเดี๋ยวนะคะ
ปกตินั่งคุยกันอย่างนี้เหรอ
ก็ย้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ที่นี่ดูไฮโซมากกว่าที่อื่นที่อื่นชาวบ้านเขานั่งพื้นกัน
ทำไมอ่ะ
อาจารย์ไปที่ไหนมาก็นั่งพื้นกันหมดนั่ง
อ๋อ
นี่เหรอฮะ
สบายๆเจ้าก็นั่งพื้นกันเลย
เอาไหมเปลี่ยนนั่งพื้นไหม
เอาเบาะมาปูธรรมดาธรรมดามันจะใกล้กันไง จะใกล้แต่ได้นั่งได้ไม่เป็นไร
เปลี่ยนนั่งพื้นไหม
ไอ้นี่นะกินเปล่าๆได้อะกินเล่นอ่ะ
ได้ กินเล่นได้เลย
ก็พี่กินได้เพราะว่าพี่ชอบกินเผ็ด
อืม
พี่ชอบกินเผ็ดพี่ก็กินได้
แต่อันนี้ไม่เผ็ดนะหมูสับไม่เผ็ด
อ๋อหมูสับไม่เผ็ดเห
อัน
หมูสับไม่เผ็ดเผ็ดน้อย
รอคะ
นี้ออก
เดี๋ยวรอ
มาก
ใหม่ล่าสุดแล้วนะพี่ปลาสลิดเนี่ย
ข้าว นี่ไงข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้ว กินกับน้ำพริก ไข่เจียวกำลังเจียวอยู่นะคะทุกคนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเกี่ยวข้าวไข่เจียวนี่คือ
อันนี้คือคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
คอมเมนต์ค่ะเขาบอกให้เปลี่ยนนั่งพื้นเลยพ่อหิวแหละก็บอกไม่ไกล ขายแยกไหมคะอาจารย์
ไม่ขายยากวันนี้เอามาขายคู่
วัน นี้ขายคู่
วันนี้มาขายคู่ 380
เพราะมันถูกกว่าใช่มันถูกกว่า
ไม่เพราะเราคู่กันโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
ไม่รับมุกเลย
อันนี้คือเป็นเพื่อนกันหรือเป็นผัวเป็นเมียกันตอนเนี้ย
เป็นเพื่อนจ้ะ
เป็นเพื่อน
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนค่ะ
เราเป็นเพื่อนกับเขาไหมหรือเขาเป็นเพื่อนกับเราเอง
เป็น
เขาเป็นเพื่อนผมเอง
อ๋อแต่เราไม่ได้จะเป็นใช่ไหม
ผมไม่ได้รู้เรื่องเลย
เพื่อนมา2 วันครึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะไอ้ที่ว่าดราม่าเขาดูซีเรียสมากเลยนะคนที่เข้ามาถามอาจารย์อาจารย์จะไปจริงๆเหรอเขากำลังดราม่ากันอยู่นะอันนี้คือเรื่องจริงๆป่ะ
เรื่องจริงๆอาจารย์แต่ว่าด้วยความที่แบบเรื่องราวอ่ะมันเป็น20 ปีแล้วค่ะอาจารย์มันก็เลยกลายเป็นเรื่องไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ทะเลาะก็ทะเลาะนิดนึงแต่ว่าไม่ได้รุนแรงแล้วก็ทำงานได้เจอกันได้ใช้ชีวิตปกติได้อะค่ะอาจารย์
ปกติ อืม อืม
สวยกันได้
<laughs>
No ค่ะ
อันนี้ก็จริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริงอันนี้เรื่องจริง
กูยังไม่ค่อยเชื่อเลยเนี่ย <laughs> มึงพูดกันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักสักคน
ไม่แต่ว่าคนก็จะคิดว่า แบบเป็นดราม่าเอ้ยสร้างกระแสแต่จริงๆเราไม่ใช่มันคือเรื่องจริง
<laughs> เหรอ
แล้วก็
อ่ะเรามาเข้าเรื่องน้ำพริกหน่อย ว่าจะลึกแล้ว
<laughs> เนี่ยมันมีคนไม่เชื่อเนี่ย
บอกสงสารจานอ่ะจานจะนั่งอยู่ตรงนี้
เออ
ฮะ
น่าสงสารจริงๆตอนเนี้ย
พี่เป็กกินข้าวไม่ลงมา
ลองกินลองกิน
ทั้งวันเหรอ
อืม ตอมใจ
ตรอมใจตรอมใจ
เหรอ
ครับ
ทำสันดานมันดีๆสักทีสิสันขวาน
<laughs> สันขวาน
<laughs> มึงก็ไม่ยอมทำดีสักที
ฮะ
อ๋อเลิกคนเดียว
เออปล่อยมันเลิกคนเดียวอ่ะเราก็เฉยเฉย
เอออยู่เฉยๆนั่นแหละ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดี
อืมจ้ะ
<laughs> แต่อาจารย์ได้ยินมาว่าอะไรนะถ้าเวลาจะง้อต้องมีของใหญ่ๆใช่ไหม
เมื่อก่อนค่ะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เขาแบบช็อตบ่อยเขาไม่ค่อยมีตังมางอ
ต้องมีชิ้นใหญ่ๆ <laughs>
อืม
ช็อตบ่อยบ่อยเอาเงินไปทำอะไรหมดอาจารย์ถามเขาสิเออ
เออเอาเงินไปทำอะไรวะ อุดหนุนน้ำพริกกูบ้างนะ
นั่นแหละมีคนถามถึงน้องดิวน้องดิวไปไต้หวันแล้วค่ะก็เพิ่งคุยกันเพราะว่า
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อาจารย์มีข่าวกับน้องดิว
อร่อย น้องดิวกับใคร
คนคิดว่าเราลดสถานะกันเพราะว่าน้องดิวอริสรามาเป็นมือที่สาม
ดิว
อ่ะแล้วไม่ใช่เหรอสรุป
ดิวอริสลา
เอ้านี่ก็หาเรื่องให้ตัวเองหาเรื่องให้ดิวอีกเนาะ
<laughs> ให้ทัวร์มาลง
ใช่คือดิวเดี๋ยวดิวจะกลับมาเลยบอกว่างั้นมาไลฟ์ด้วยกันแล้วก็มานั่งอธิบายเลยคนจะได้ไม่เข้าใจผิด
คือ ต่างคนต่างไปทำงานเถอะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของ คนอื่นเขาหรอกน้องๆนะ
ไม่ต้องสอนแนเรื่องชาวบ้านใช่ไหม
แม้ที่เรื่องคนอื่นก็ชอบสารแนเรื่องเขานะเวลามีข่าวอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยเลย
อย่าเลย
มีแต่ตัวเองแหละ มันยาก
นี่กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> มีคนบอกว่าอาจารย์เป็นตัวกลางกูว่าจะเป็นตัวตีมากกว่าตอนเนี้ย
เฮ้ยบอกเลยนะว่าน้ำพริกหมูสับอร่อยมาก
อันนี้น้ำพริกอะไรนะอาจารย์อันนี้ปลาสลิด
ปลาสลิดปลาสลิด
ธัญญาต้องชอบ
อุ้ยปลาสลิดลี
ปลาสลิดต้มยำ
อันนี้
ยาชอบมากค่ะ
อันนี้เผ็ดนะ
ได้เดี๋ยวรอไข่เจียวกินได้ค่ะเดี๋ยวรอไข่เจียว
แต่จะกินเผ็ดได้ใช่ไหม อ๋อรอไข่เจียว
อันนี้ดีมาก
แต่ลองเปิดปลาสลิดต้มยำหมูสับลองกินดูหมูสับทั้งกระปุกเลย
อันนี้ดีมาก
380 บาทนะทุกคนคู่นี้
คู่นี้ 380
380 บาท380 บาทจ้ะ
จานหม้อขายได้เป็นล้านเลยเหรอ
เมื่อวานขายได้ล้านถ้ารวมทั้งหมดวันนั้นน่าจะวันล้านห้า
หู
โอ้โห
ขายที่ไหนนะอาจารย์
วันนี้ไปกันจอมพลัง
ขายกันเหรอ
อุ้ยเลิศอ่ะ
คุณกันจอมพลังได้ล้านห้าถ้าตอนไปเจนนี่ได้
เอา
2 ล้าน
โห
อื มพวกเรา กันเหรอ
อุ้ยเลิศอ่ะ
ไปคุณการจอมพลังได้1.5 ล้านถ้าตอนไปเจนนี่ได้
เอา
2 ล้าน
โห
พวกเราขอสัก 500,000พวกเราขอสัก500,000เลยไหม
โห
อาจารย์อย่าหวังยอดขายช่องผมนะ
<laughs>
ค่าโทรศัพท์
จริงๆมันต้องมีจอวิ่งเลขยอดขายอย่างนี้
มีจอยอด
มีครับแต่ว่า
เอออยู่ไหนอะมันจะได้กระตุ้น
ขาย
โ
ไม่
ไง
ห
อาจารย์ตอนแรกอะยอดมันไม่ขึ้นก็ไม่กล้าโชว์อายเขา
<laughs>
เวลา เวลาโชว์ทีก็อายชาวบ้าน
ใคร
ทำไมปกติเราไม่เน้นยอดขายเราเน้นขำเหรอหรือไง
แต่ว่า
เน้นขำครับอาจารย์
ใช่เน้นขำไม่เน้นยอดค่ะอุ้ย
<laughs>
ทำ อุ้ยจะแสนแล้ว
อันนี้ขายมานานเลยยัง
อันนี้ขายมาของอาจารย์แบรนด์ที่3แบรนด์ที่ 3อาจารย์ทานด้วยไหมคะอ๋อทานไม่ได้ลืม
ชั่วโมงแล้วเหรอ เอาไปที่สาม ทำไม่ได้
เฮ้ยน้ำพริกหมูสับบอกเลย
อร่อย
สุดตีน ได้
อร่อยอร่อยอร่อย
อุ้ยเอาบะหมี่มาเฟียมากินด้วยไหม
อาจารย์รีวิวบะหมี่มาเฟียจะลองกินกับน้ำพริกก็อร่อย
ลองยังครับ
เลิศเอาบะหมี่มาเฟียมาด้วยได้ไหม
ลองแล้ว อาจารย์ไปรีวิวไว้แล้วคนดูตั้งเยอะ
ฮะ
บะหมี่มาเฟีย
เฮ้ยน้ำพริกหมูสับนี่ต้องโดนอ่ะทุกคน
ตะกร้าหมดอาจารย์
ฮะ ไม่น่าใช่
ขอบะหมี่มาเฟียด้วยได้ไหม
นั่นไงโดนปิวไปแล้ว
ปิวเหรอจริงเหรอทำไมอ่ะ
ตะกร้ามันชอบปิวไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวนี้
เหรอคะ เดี๋ยวบะหมี่มาเฟีย มีบะหมี่มาเฟียไหม
แต่หมูสับนี่อร่อยจริงว่ะ
ขอตะกร้าบะหมี่มาเฟียด้วย
สูตรจานเองป่ะเนี่ยครับ
สูตรอาจารย์เองเลย
เหรอ
ของอาจารย์ล้วนๆเลย
อาจารย์เป็นคนทำกับข้าวเหรอ
อาจารย์ไม่ได้เอาข้าวแต่หมายถึงว่าอาจารย์เป็นคนออกแบบสูตรขึ้นมาคือกินแล้วมันอร่อยก็ให้เอาสูตรนี้สูตรนี้ลงไปอะไรเงี้ย